ขนาดข้าวต้มมัดยังห่อได้
เออ
ถาม
พูดไปกินไป
แล้วเออที่เราห่อข้าวต้มมัดอ่ะ
มาก แม่งห่อไว้ที่ปิง
ที่ส่งให้ อืม
มาลูกมาปตีเขาไม่อุ้มแล้วลูก
เดี๋ยวพอ ใครบอกมึงคือมันดูดนิ้วแป๊บๆเดียว
ถ้าลูกสาวแม่เนี่ยนะ
อืม
เดี๋ยวจะเป็นฉันนะเว้ย มีลูกสาวคนเดียวรักดังดวงใจ อยากได้อะไรกูใจแม่งทุกเรื่อง
ผัดทุกเรื่อง
ไม่ไม่ไม่ อ่า
กินมาลูก
ปุ่มเปิดตรงนี้แล้วเหรอ
แม่ใส่ปากเลยนะ
อ้าวทำไมเปลี่ยนโปรไฟล์ก็แล้วพี่ขจรทำ
เออน่าจะเป็นพี่หนามั้งไงนะอุ้มเนี่ย ถ่ายรูปเนี่ย
ใครเปลี่ยนโปรไฟล์
น่าเกลียดสามมือดีสี่มือให้ โอ้ยสะออนท่านนะพี่กู
หลับเปล่าเนี่ยลูก
เฮ้ยเจ็บจ้าจ้าเต็มที่เลยเต็มที่เลย
อืม อืม
ที่ที่สี่เอง แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวไปหากล้วยดิบมาไว้รอ
อืม
พรุ่งนี้
อืม
กล้วยน้ำว้าก็ตำได้ค่ะ ตำกินเอง ทำเองกินเองนักเลงพอ อื้อหือลูกแค่นี้กินแม่ทุกอย่าง
ฮะ
เป็นไงพี่หนาจืดไหม
ไม่จืดจะไม่เผ็ด
มันไม่เผ็ดพริกอันนี้
ไม่เผ็ดนั่นแหละจะได้หมดจาน ถ้าเผ็ดแล้วเดี๋ยวนั่งซีดซีดทั้งน้ำทั้งเนี่ยเนี่ย มันจะหมดเร็ว
ออกเปรี้ยวอยู่เนาะ
ใครอยู่ข้างล่างมั่งอ่ะ บอกให้ตัวเล็กเอาน้ำให้สัก
เออ
กระแป่งดิ
น้ำหนูมาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
บนบันได
มึงก็แม่งไว้แม่งนะเดี๋ยวกูขึ้นข้างบนแล้วค่อยกินกันอ่ะ
ลืมถือมา เดินมาเลยนี่
ไม่ ไม่ต้องลุก
เอาให้กินนมให้กินนม อืม ร้องแล้วนะลูกอ่ะ เสื้อก็ถอดแล้วนะอืม เออ แค่นั้นแหละเออ ไม่กิน
กินที่ไหน
กินนะ
มันอึดอัด
ไม่กินอ่ะไม่เป็นไร ไปลอกถ่ายข้างบนเลยดีไหม
จุดอัดชุดเหรอ
ไม่ใช่อึดอัดอุ้มอะไรข้างบนนี้ยิ่งหนักกว่าเมื่อวันก่อนเองนะ
ร้อนมาก
มันร้อน แล้วก็
ก็ไม่ต้องเอาสักกี่วิดีโอหรอกแล้วเดี๋ยวค่อยมา
ถ่ายข้างบนด้วยเหรอ
นั่ง นั่งไข่ข้างล่างนี่ก็
เออถ่ายข้างล่างแล้ววันเนี้ย
ข้างไหนล่างเนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย
อืมอืม
ชิว
เนี่ยที่พี่นั่งเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เก้าอี้เนี่ย
ๆเออ
ไม่ต้องขึ้นมันร้อน
มุมนี้มั่งมุมนี้มั่งเนี่ยที่พี่นั่งเล่นอยู่เนี่ย ดอนไม่กินแล้วไข่อ่ะ
พี่จีมันไม่เผ็ดนะ
อืม
จริงๆ
พี่ไม่กินเพราะมันใส่ปลาร้า
อ๋อมันต้องใส่อยู่แล้วปลาร้า
เข้าใจแต่พี่เป็นคนไม่กินน้ำพริกอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้ตำให้แบบไม่ต้องใส่ปลาร้าตำ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
พี่ตีพี่ตีเขาพิเศษต่อไปเดี๋ยว
พี่กินไม่กินน้ำพริกทุกชนิดเลยไง ก็เลยเป็นอะไรที่
ไก่เดี๋ยวกูพาไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวแกกลับมาแกกินเป็นเองอะ
ยาก
พอไปหัดหน่อยนะ
พี่อย่าพกไข่ไปทั้งต้มทั้งดาวทุกอย่างแหละพี่ยืนพื้นไข่
เอากูว่า อดตาย
ยืนพื้นไข่อย่างเดียวน้ำพริกผักอ่ะ
ไม่ ยืนพื้นไข่ไม่มีไฟก็เท่านั้นเนี่ยเอาไปทำอะไรได้ไข่ดิบอะ
ไข่เดียวเหรอ โอ้ใส่กาแฟ
กาแฟก็ไม่มีน้ำต้ม
เออไข่ดิบทำอะไรได้
เขย่าเขย่าเลย
อะไร
ไปจะไปที่ไหนเนี่ยมันไม่มีไฟเนี่ยฉันไม่ไปแล้ว
มีแต่ไม่ให้ไฟอะ
ไม่ไปแล้วงั้นอ่ะ
ไปเขมรน่ะอาหาร
แต่เขมรนี่แหละไม่ไปไหนแล้ว
แบบแบบอ๋อไปไปเขมรเนาะโอ้ยถ้าคุณมาหลายคงไม่ทำร้ายจิตใจพี่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
อาหารเขมรใส่ขมิ้นทุกอย่างนะ
คุณมาอะไรเรารู้กัน มองหน้าแล้วก็ มองหน้า
โอ้ยไม่เดี๋ยวคุยโทรคุยก่อนนะนะไม่สงสารพี่เหรอ ตายแล้วเห็นพี่จะผอมตายอยู่แล้วเนี่ย
ใส่ขมิ้นทุกอย่าง อร่อย
เรียกเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ไฟหรอก ไฟในตัวพี่เยอะว่ะซาน
ไฟแรงแบบนี้อืม
ตัวพี่อะไฟแรง
เดินผ่านไปก็ไหม้แล้ว
พี่จีไฟแรงไม่ต้องให้ไฟพี่จีหรอก
ดำเกียม
อืม
กูอะเชื้อจะหมดอยู่แล้วมึงไม่รู้ไหมเมนมาเดือนสองเดือนมาเดือนเว้นเดือนอยู่เนี่ย
ไม่ใช่มาเดือนเว้นเดือนนะ
เหนื่อยที่หายเวลาเมนมาเนี่ยเหนื่อยจริงนะ
วัตวมินมาเดือนเว้นเดือน
โอ้ยโทษ
คุยกันก่อนเลยเพิ่งซื้อมาเนี่ยไอ้สามพันอยู่เนี่ย
คือมากี่วันละกี่เดือนละ
ซื้อมาก่อนก่อนวันเกิดสี่ห้าวันนะซื้อมาวันที่สาม
เอาเครื่องนั้นไม่ใช่เหรอที่มาถ่ายกันไม่ใช่เหรอ
ก็นี่แหละเครื่องนี้แหละที่พี่ซื้อใหม่ เครื่องเก่ามันเป็นไอตัวของจีนแดง
หงุดหงิดปะ อ้าวอ่ะปตีอุ้มดิ
อืม ไป
พอยัง
ไปมาจะอู้
อืมอืมเอา
เออ
ไปไปนอนเล่นกันหนูไป มากินก็
ว่าไง คุยกันเราสองคนอ่ะหึหึ
ยังไม่ได้ตาเลย
ไม่ด่าไม่ด่าเป็นไรไม่อยากนั่งวนวนขนาดนี้ถ้าไม่อยากนั่งไม่ต้องวน